สวัสดีครับ มีคน สอบถามมาเกี่ยวกับการ ลบคลิปใน ติ๊กต๊อก นะครับ ว่าลบยังไงนะครับ สำหรับการลบคลิปใน ติ๊กต๊อก ที่เราไม่ต้องการนะครับ ที่เราลงไปแล้วเรารู้สึกไม่ชอบนะครับ เราจะลบออกจาก ช่อง ติ๊กต๊อก ของเรา ก็มีวิธีทำง่ายๆนะครับ ง่ายมากเลยนะครับ อันดับแรกครับ เรามาคลิกที่ นี่ครับโปรไฟล์ของ ติ๊กต๊อก นี่นะครับ เป็นรูป ติ๊กต๊อก เนี่ย แล้วก็แตะเข้าไปเลยครับ แตะเข้าไปที่มือถือนะครับ แตะเข้าไปครับ ตรง ตรงนี้นะครับ ตรง ติ๊กต๊อก นี่แตะเข้าไปหนึ่งครั้งครับปั๊บมันก็จะมาหน้านี้ใช่ไหมครับ เลื่อนไปครับ เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์เขา แล้วก็มาสังเกตที่ด้านล่างนี่นะครับ ด้านล่างจะมี นี่ครับที่ว่าโปรไฟล์เป็นรูปคนนี่นะครับ นี่ครับ ตรงรูปคนเนี่ยแตะเข้าไปที่รูปคนหนึ่งครั้งครับ ตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปเลยครับ ปั๊บเข้าไปนะครับ มันก็จะวิ่งมาหน้านี้นะครับ ซึ่งเป็นคลิปวิดีโอที่เราลงไปในช่อง ติ๊กต๊อก ของเรานะครับ คืออ้าวเราจะลบคลิปไหนอ่ะผมจะลบคลิปนี้พอดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้น อาจจะลบคลิปนี้นะครับ คลิปนี้เรารู้สึกว่าเราต้องการลบออกนะครับ แต่ก็แตะเข้าไปที่คลิปเราครับ แตะเข้าไปคลิปที่เราจะลบนี้ครับ แตะเข้าไปหนึ่งครั้งครับ แตะเข้าไปแบบนี้ เมื่อมาตรงวิดีโอของเราแล้วนะครับ เราก็สังเกตดูครับ ตรงข้างล่างจะมีจุด จุดสามจุดตรงนี้นะครับ ให้เราแตะเข้าไปตรงจุดสามจุดครับ แตะเข้าไปเลยครับ ตรงนี้นะครับสามจุดนี้แตะเข้าไปปั๊บ มันก็จะวิ่งมาหน้านี้ครับ มันก็จะแสดงหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ อยู่ใต้ใต้คลิปของเรานะครับ เราก็เลื่อนตรงนี้ครับ เอามือเลื่อนไปทาง ซ้ายมือเรานะครับ เอามือแตะแล้วก็เลื่อนไปครับ เลื่อนไปอย่างนี้นะครับ เลื่อนไป มันจะมีคำว่าลบอยู่ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ สุดเลยนะครับ ด้านด้านขวามือเรามันจะมีคำว่าลบอยู่นะครับ นะครับ ถ้าเราเลื่อนไปทางซ้ายให้สุดแล้วมันจะมีคำว่าลบอยู่นะครับ ให้เราแตะตรงที่คำว่าลบนี้ครับ ตรงคำว่าลบนี่นะครับ แตะเข้าไปเลยนะครับคำว่าลบปั๊บเข้าไปนะครับ โอเค เราจะลบนะครับ เราไม่เอาคลิปนี้เราจะลบออกก่อนนะครับ แล้วก็แตะคำว่าลบออกเลยตรงนี้นะครับคำว่าลบแตะเลยครับปั๊บ ปั๊บ เรากลับไปดูครับไปดูในโปรไฟล์ของเรานะครับ ไปแล้วครับ คลิปนั้นหายไปแล้วนะครับ คลิปที่เราต้องการลบออกก็ได้หายไปแล้วนะครับ ก็เท่านี้แหละครับ การลบคลิปออกจากช่อง ติ๊กต๊อก ของเรา คลิปที่เราไม่ต้องการ คลิปที่เรารู้สึกไม่พอใจในคลิปของเราก็วิธีง่ายๆอย่างนี้แหละครับ ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ